นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว
สายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพี
จะเกิดน้อยรอให้แดดอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะผุดขึ้นมาเยอะมาดูตรงนี้มาตัวนี้ตัวนี้เขาเกิดก่อน นี่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเห็ดนี้ก็จะเก็บไปทำเชื้อเมื่อคืนฝนตกก็ ช่วงนี้ฝนตกชุกหน่อย เห็ดก็จะเกิดน้อยรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับสำหรับเห็ดละโงก ตอนการทำเชื้อเห็ด นะครับค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คอยติดตามนะครับจะไว้ทำเชื้อแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ อีกประมาณ สองสาม ปี ปล่อย ไว้ครับ เดี๋ยวคัด
ยรนำพาไปสู่
นี่ครับ บานแล้วเธอนะครับพี่น้องดอกใหญ่มากทุ่งนาพาฝัน มาเก็บเห็ดกันนี่ครับดูตัวนี้ก็ยังขึ้นมาที่หลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่หลังตัวนี้ฝนตกชุกจะเกิดน้อยนะ โอ้โหพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไรดอกใหญ่มากคงจะเก็บ ทำเชื้อ ขนาดนี้คงจะแก่แล้วนะครับ ทำเชื้อได้แล้วนี่คือเห็ดละโงก คงจะยังไม่ได้
สายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพี
ทุ่งนาพาฝัน มาเก็บเห็ดกันนี่ครับดูตัวนี้ก็ยังขึ้นมาที่หลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่หลังตัวนี้ฝนตกชุกจะเกิดน้อยนะ
รทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทาง
โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไร
ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิ
นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว กันนะครับ ตัวนี้ นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว
ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิ
จะเกิดน้อยรอให้แดดอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะผุดขึ้นมาเยอะมาดูตรงนี้มาตัวนี้ตัวนี้เขาเกิดก่อน นี่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกทุ่งนาพาฝัน มาเก็บเห็ดกันนี่ครับดูตัวนี้ก็ยังขึ้นมาที่หลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่หลังตัวนี้ฝนตกชุกจะเกิดน้อยนะ สวัสดีครับ เมื่อเช้านี้เมื่อคืนฝนตก เนาะ ผมก็จะเอาบรรยากาศ เก็บเห็ดมาฝาก เอฟ ซี เพราะว่าจะเกิดน้อยรอให้แดดอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะผุดขึ้นมาเยอะมาดูตรงนี้มาตัวนี้ตัวนี้เขาเกิดก่อน นี่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกอ่ะ นี่ครับ บานแล้วเธอนะครับพี่น้องดอกใหญ่มากตอนการทำเชื้อเห็ด นะครับค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คอยติดตามนะครับจะไว้ทำเชื้อแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ อีกประมาณ สองสาม ปี โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไร
นทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทาง
ตอนการทำเชื้อเห็ด นะครับค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คอยติดตามนะครับจะไว้ทำเชื้อแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ อีกประมาณ สองสาม ปี
เพียรนำพาไปสู่
โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไรยังไม่ได้กินนะครับยังไม่ได้กินเพราะว่า เอาไว้ ทำเชื้อไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันนะครับนี่ครับ นี่นะครับนี่ ดอกจูมนี่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้อง ทำเชื้อนี่ครับมาดูครับนี่ เราเหยียบยังไม่ได้กินนะครับยังไม่ได้กินเพราะว่า เอาไว้ ทำเชื้อไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันนะครับนี่ครับ
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
กันนะครับ ตรงนี้ จะเกิดน้อยรอให้แดดอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะผุดขึ้นมาเยอะมาดูตรงนี้มาตัวนี้ตัวนี้เขาเกิดก่อน นี่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกยังไม่ได้กินนะครับยังไม่ได้กินเพราะว่า เอาไว้ ทำเชื้อไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันนะครับนี่ครับ โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไร
สายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพี
ยังไม่ได้กินนะครับยังไม่ได้กินเพราะว่า เอาไว้ ทำเชื้อไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันนะครับนี่ครับ กันนะครับ ตรงนี้ โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไรยังไม่ได้กินนะครับยังไม่ได้กินเพราะว่า เอาไว้ ทำเชื้อไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันนะครับนี่ครับ
นทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทาง
ปล่อย ไว้ครับ เดี๋ยวขั้น โอ้โหพี่น้องอ่ะเนาะ นี่ครับ ก็เหลือไว้ให้ด้วยนะครับ เหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอ้ยนี่ครับทำเชื้อครับไม่เป็นไร
เพียรนำพาไปสู่
นี่โอ้โหเห็ดละโงกนี่จะมหาศาลครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
นาพาฝัน
นี่ครับ บานละเธอนะครับพี่น้องดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากคงจะเก็บทำเชื้อ ขนาดนี้คงจะแก่แล้วนะครับ ทำเชื้อได้แล้วนี่คือเห็ดละโงก คงจะยังไม่ได้นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว นี่ครับ บานละเธอนะครับพี่น้องดอกใหญ่มาก
ทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทาง
นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว กันนะครับ ตรงนี้
เพียรนำพาไปสู่ ทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทาง
สวัสดีครับ เช้านี้เมื่อคืนฝนตก เนาะ ผมก็จะเอาบรรยากาศ เก็บเห็ดมาฝาก เอฟ ซี เพราะว่าตอนการทำเชื้อเห็ด นะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คอยติดตามนะครับ จะไว้ทำเชื้อแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ อีกประมาณ สองสาม ปี
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ทุ่งนาพาฝัน มาเก็บเห็ดกันนี่ครับดูตัวนี้ก็ยังขึ้นมาที่หลังนะครับ พี่น้อง ตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่หลัง ตัวนี้ฝนตกชุกจะเกิดน้อยนะ
สายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
นี่ครับ บานแล้วเธอนะครับ พี่น้องดอกใหญ่มาก ทุ่งนาพาฝัน มาเก็บเห็ดกันนี่ครับดูตัวนี้ก็ยังขึ้นมาที่หลังนะครับ พี่น้อง ตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่หลัง ตัวนี้ฝนตกชุกจะเกิดน้อยนะ นี่ก็คงจะทำเชื้อได้แล้ว นี่ปล่อย ไว้ครับ เดี๋ยวขั้น
ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิน
นะครับนี่ ดอกจูมนี่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง